คุณหลวง คุณหลวงต้องใจแม่ออนหรือ ว่าอย่างไรเล่า บอกพี่ได้หรือไม่
ขอรับ กระผมต้องใจแม่ออนครับ
ดีแล้วที่กล้ากล่าวออกมาตรงๆ พี่น่ะ เห็นใจคุณหลวงนะ ที่ต้องทำตามสัตย์สัญญาของคุณพ่อ ถ้าพี่นินไม่สิ้นไปเสียก่อน คุณหลวงคงไม่ต้องมาทำหน้าที่นี้แทน
ถึงไม่มีเรื่องแม่บัว เรื่องของกระผมกับแม่ออนก็เป็นไปได้ยากนักครับ
ทำไมล่ะ หรือว่า แม่ออนเขาไม่ได้รู้สึกแบบคุณหลวง
เรื่อง